แต่อูบอกไม่หมดค่ะ ลูกค้าเนี่ยเข้าใจผิด แนะนำประกันรถยนต์ชั้นหนึ่ง อีซูซุปี สองสิบหน่อยค่ะ เคลมง่ายไม่ต้องสำรองจ่าย ฟังแล้วงงใช่ไหมคะ เอ๊ะ ประกันชั้นหนึ่งอะทำไมต้องสำรองจ่ายด้วยตอนซ่อม ลูกค้าคนเนี้ยทำไมจะต้องสำรองจ่ายลองทายดูสิคะ คอมเมนต์มาเลยค่ะ เรื่องอย่างนี้ค่ะ ลูกค้านะเกิดอุบัติเหตุได้ใบเคลม ก็เอารถเข้าซ่อมค่ะ ลูกค้าก็ไปติดต่ออู่นะที่ซ่อมเมื่อปีที่แล้ว อู่บอกว่าประกันเนี่ยจะต้องสำรองจ่าย ลูกค้าก็งงนะก็เคยใช้อู่เนี่ยทำไมต้องสำรองจ่าย ก็บอกว่าเอาลูกค้าเปลี่ยนประกันก็เลยต้องสำรองจ่ายยิ่งงงเข้าไปกันใหญ่ ประกันเดิมอ่ะก็ไม่ต้องสำรองจ่ายก็เลยไม่ได้เอะใจอะไร เสร็จแล้วมันก็ได้เงินคืนก็มาแล้วก็เลยซ่อมเลยนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา อู่นะคะที่ไม่ใช่อู่ในสัญญาของประกันก็ต้องสำรองจ่าย อู่นอกเครือนะก็จะเจอปัญหาอื่นๆ นอกจากข้อหนึ่งสำรองจ่าย ข้อสองบางอู่นะคะให้ลูกค้าวิ่งเสนอราคาเองค่ะ พอราคาสูงกว่าที่ประกันเขาตีราคา ลูกค้าก็ต้องจ่ายส่วนต่างเองนะคะ ข้อสามนะคะ ถ้าซ่อมไม่ดีลูกค้าก็ต้องไล่เบี้ยเอง ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ใจดีค่ะขี้เกียจเสียเวลานะคะก็ไปหาที่ซ่อมนะคะเพื่อแก้ไขความเสียหาย ลูกค้าคนนี้นะคะก็ไม่ได้มาปรึกษาตัวแทนนายหน้า เพราะว่าตัวเองก็ซ่อมเล็กๆน้อยๆซ่อมบ่อยค่ะ และไม่ติดใจอะไรนะคะ เพราะว่าอู่เนี่ยเป็นอู่ประจำพออู่อธิบายก็เลยเชื่ออู่นะคะว่าประกันเจ้าเนี่ยต้องสำรองจ่าย แต่อู่บอกไม่หมดค่ะ คือลูกค้าเนี่ยเข้าใจผิด ที่ต้องสำรองจ่ายเพราะว่าอู่เนี่ยเป็นอู่นอกเครือไม่รับประกันนี้นะ เพราะว่าลูกค้าน่ะเพิ่งเปลี่ยนประกันค่ะ อู่นะคะที่ไม่ใช่อู่ในสัญญาของประกันก็ต้องสำรองจ่าย แต่อู่เนี่ยกลัวจะมีปัญหาในการเบิกจ่าย ก็เลยให้ลูกค้าสำรองจ่ายไปก่อน พอรถซ่อมเสร็จแล้วนะอู่ก็จะทำเรื่องไปหาประกันนะคะ ว่ารถซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว อู่ก็จะทำเรื่องเบิกจ่าย แล้วก็เอาเงินมาคืนลูกค้าค่ะ แต่ว่าอู่เนี่ยไม่ได้อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจถูกต้อง เวลามีปัญหาเรื่องเคลมซ่อมปรึกษานายหน้าตัวแทนที่คุณซื้อประกันเขานะคะ จะได้ไม่มีปัญหา ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอกำลังใจหน่อยค่ะ ตอนเลือกประกันนะอย่าลืมเลือกนายหน้าด้วยนะคะ เอาคนที่เชี่ยวชาญนะมีความสามารถในการเคลมให้คำแนะนำคุณได้ ที่สามารถให้คำปรึกษาตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุจนรถซ่อมเสร็จเลย เพื่อรักษาผลประโยชน์นะแล้วก็ให้ได้รับความเป็นธรรมค่ะ